วันนี้มาตัดแต่งกิ่งมะขามเทศ รั้ว รั้วมะขามเทศ ให้กับกล้วย ต้นสัก กล้วยก็จะเอ็นหนีมะขามเทศนะคะ กล้วยก็จะเอ็นออกหนีมะขามเทศ ก็จะเอียงออกอย่างนี้ ช่วยเขาสักหน่อย รั้วธรรมชาติรั้วมะขามเทศเนี่ยค่ะ ป่าของเราเริ่ม ทึบแหละ นี่มะขามเทศสีชมพู ปลูกผสมผสานกัน อันนี้ต้นพยุง พยุงปลูกกับ ตะแบก ปลูกชิดๆกันไปเลยค่ะ ผสมกัน แล้วก็กล้วย ต้นสัก ก็เขาก็พยายามที่จะเอน ออกจากมะขามเทศเพื่อรับแสงแดด เอียงหนีหมดเลย วันนี้ตัดหญ้าด้วย นี่ก็ขนุนปลูกใน ปลูกติดกับต้นกล้วยเลย ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง ไม่รู้ผิดหรือถูก <laughs> ทำไปแล้ว เนี่ยค่ะ จะมีขนุนกับต้นกล้วย ก็บางต้นก็สูงดี อันนี้หนึ่งปีนะคะ ปลูกมาได้หนึ่งปีก็โอเคนะคะ สูงละ สูงเยอะเลย ค่อนข้างจะสูง ถ้าอยู่กับต้นกล้วยแล้วงามมาก ชอบต้นขนุน สักต้นนี้ก็ โตหน่อย เพราะว่า เราดูแลไม่ค่อยดี เขาจะโตช้ากว่า น้ำเต็มบ่อ น้อยๆของเรา ปีนี้ฝนดีมาก ฝนตกดีมากเลย ดู น้ำมาแรง ที่ของเราต้นไม้ที่เราปลูกไว้ตรงนี้ โดนน้ำ พัดพัง ไปหมดเลย แล้วน้ำก็ซึมแทรกเข้ามา เป็นบ่อ เป็นแอ่งน้ำอยู่ในนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ธรรมชาติจัดสรร ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ ยอมรับทุกอย่าง โอ้ จะตรงไปอย่างนี้นะคะ